ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับกลางคืนวันนี้ก็มาพบกันใหม่มันเป็นเขาเรียกว่าธรรมะก่อนหลับจะถือว่าเป็นธรรมะก่อนนอนก็ไม่ได้เพราะบางท่านนอนไปแล้วคืวนนี้แล้วพูดจ้างสังโยชสามแหการสำหรับอารมณ์เขาะโสดาบันกสิทาคามี ผ่านมาแล้วการเป็นพระอริยเจ้าเราจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าไปคำนึงถึงแล้วก็จงอย่าเมามันในการเป็นพระอริยเจ้าอันดับแรกที่จะพูดอย่างอื่นเขาเตือนซ้ำมาอีกว่าสว่าอุปกจิเลตที่พระพุทธเจ้าว่าไม่ดีไม่ควรจะมีในใจในคุทธริการสูตร พยายามทิ้งจากใจไปเสียค่อยๆทิ้งอย่าที่งแรงเกินไปถ้าที่งแรงเกินไปมันจะช้ำใจเราจะช้ำค่อยๆทิ้งตามกำลังใจค่อยๆทำไปไม่ช้าก็สิ้นไปเองแล้วก็ร็นการที่สองความดีขั้นสติความดีขั้นกบพีขั้นเปลือกขั้นแก่น ที่สำเร็จพรจะสัมมาวิจ้าทงตัดว่าในอุทุมบริกาสูตรให้พยายามทรงตัวให้ดีถ้าไม่เข้าใจไปเอาเทปเจ็ดชุดที่อธิบายอุทุมบริกาสูตรมาฟังแล้วว่าจะเอามา,าเฉพาะในด้านที่เป็นกเก็บเป็นกระพีิเป็นเปลือกเป็นกันแล้วแล้วก็เป็นวกิเลสมาฟังโดยเฉพาะก็ได้ ะเป็นการรลกษายกำลังใจฟังไม่เลย,เลย,ยกกจ,จะเกาะจิตจะจะทำลายความชั่วพิีลรน้อยละน้อยอย่อยารักการใจเกินไปถั่นน้อยหลังจากนั้นแล้วก็พยายามระงับกวนห้าย้ายภูขึ้นมามันก็ต้องภูขึ้นมาบ้างเป็นธรรมดาในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ถ้ามันภูขึ้นมาจริงๆก็สกัดไว้แค่ใจ ย่าให้มันไหลมาถึงปากเนหลังมันไหลมาถึงกายอันนี้ใช้ได้แล้วก็นอกจากนั้นก็คือบารมีสิบสำหรับนิวรณห้าปรการในย่ำสังนิดดีไหมก็คือหนึ่งอารมณ์รักในระหว่างเพศที่เรียกว่ากามาชันะทะจิตใจดิ้นรนอยากจะมีผัวมีเมียสองอารมณ์ความโกรธความเบียบาท สามอารมณ์ความง่วงด้วก,การฟังธรรมะนี่ไม่ห้ามง่วงนะการฟังเวลานี้ไม่ห้ามง่วงฟังไปฟังไป,งไปมันง่วงก็เคลิ่มไปเคลิ้มนไปมันจะหลับก็ปล่อยหลับไปเลยให้หลับอยู่ยกับเสียงธรมธรมะขณะจะหลับจะถือว่าเป็นฌานจากเสียงธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งที่กําลังฟังอยู่ถ้าหลับอยู่นั้นถือว่าเป็นการทรงฌานตลอดเวลาเป็นความดีเป็นกาไร เพื่อนเราไม่หลับเปล่าใจเราสะอาดด้วยใช้ได้ดีมากมเพื่อนเราฟังไปฟังไปเป็นเครื่องจยหลับอย่าไปดึงใจเขาละปล่อยให้หลับไปเลยเราจะได้กำไรจะผลจากการฟังและการหลับมีการแนะนําแบบนี้อาจจะแนะนําไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่ว็ขอแนะนําตามที่พระอ,อริยจเจ้าก็นแนะนํามา แล้วก็ยังหลงที่ว่าผมเป็นพระอ,อริยะไปด้วยผมยังไม่เคยยอมรับผมยังไม่เคยคิดว่าผมเป็นพระอ,อริยเจ้าผมคิดว่าผมค่อยๆก้าวเท้าช้าๆก้าวเ,เท้าท่านสั้นตามพระอ,อริยเจ้าไปเท่านั้นจะทันท่านเมื่อไรก็ตามใจเถิดเราก้าวไปไม่ถอยหลังก็แล้วกันแม้ว่าเราจะไปอย่างเต่า แต่เราไปไม่ประมาทไปเรื่อยๆก็ถึงจุดหมายปลายทางไปเองแล้วก็ดูสามข้อดูสี่คือความพุ้งส่านย้ายมีในจิตเชื่องับไว้ข้อที่ห้าสงสัยในผลความดีของพระุธเจ้าและผลความดีของการปฏิบัติจงอย่งมีมั่นใจว่าทําความดีเมื่อไรได้รับผลความไม่รับอนุสง์เมื่อนั้นูิทีระงับในวรนห้าราการก็ไม่ยาก คือตั้งใจฟังเสียงที่อย่างเดียวไม่นึกถึงมันก็ถือว่านั่นเป็นนิว,นวรณ์ห้ารายการสลายไปจากจิตแล้วโชคราวขนาดใดถ้านนิว,นวรณ์ห้ารายการสลายไปจากจิตขนาดนั้นอารมณ์จิตเป็นปฐมฌานปฐมฌานนี้ไม่ใช่ราร์ไม่รู้สึกตัวรู้ตัวเสมอได้ยินเสียงต่เวลาแต่ไม่ดำคาญในเสียงอย่างนี้เป็นปฐมฌาน วันห้าริการวิยามระงับด้วยวันอนุปรันหน่อยไม่ช้ารามันก็จะชินไม่ว่ากินข้าวต้มอยากก่ากระจมกลางตามภาษีบาลานเขาว่าอย่างนั้นค่อยๆทําไปตามเวลาตามการตต่สมัยตามความสามารถมันจะลดได้มากลดได้น้อยเราก็พอใจลดทุกวันก็แล้วกันหลังจากนั้นก็นบรรทุกนบารมีสิบระการ มีวนห้าบริการระงับมีวันนบารมีศิรปการทําให้เกิดขึ้นบรารมีนี่แปลว่ากำลังใจเต็มหนึ่งทานบรารมีเราพร้อมหรือยังถ้ายังไม่มีโอกาสจะให้คิดไปเสมอว่าโอกาสมีเมื่อไดจะให้เหมือน,นั้นอย่างนี้ถือว่าเป็นชาในใจคา,านุสติกรรมฐา,านเป็นกําไรสองศีลบารมีโคกกรรมบทสศิ เราคบเพื่อนแล้วดีอย่างคิดไว้ระวังไว้ส่งไว้ถือว่าเป็นผู้ทรงศีลทรงชาในศีลานุติกรรมฐานเป็นปกติเป็นกําลังใหญ่สามเนคขมาบรมีมารมีการระง,งับมีวรอ,อันนี้เป็นข่าวคราวเป็นช่ว,ชวงๆทาได้แล้วดีอย่างถ้าทําได้แล้วก็ถือว่าเราทรงเนคขมาบรมีได้ดีแล้วก็ดีจะไม่สมควรเป็นโลกีวิสัย เนื่อธรรมะบร,รมีนี่จะทําลายได้ให้หมดไปก็ต้องเป็นพระอริเยเจ้าขันภา,หารหันค่อยๆทาไปตามระยะตั้งกําลังสามปัญญาบร,รมีคิดเท่าทันตามความเป็นจริงของขันห้าคือร่างกายว่าร่างกายเป็นี่นิจจังมันไม่เที่ยงร่างกายทุกขังมันเป็นทุกร่างกายเป็ี่นนิตามันพัง อย่างนี้เรามีอยู่เสมอแล้วหรือยังให้คิดไ,ไว้เสมอไว่าไว้ตามอารูปฌานนะกันมากินจนัญญายตระานนั่นก็คือว่าคิดว่าคิดตามความจริงว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือคนและสัตว์คนเกิดทลายตายหมดเท่านั้นสัตว์เกิดเท่าไยตายหมดเท่านั้นทรัพย์สมบัติมีอยู่ซึ่งก่อสร้างมีอยู่พังหมด อย่างนี้สมเด็จพระบริสุคตรงสรรเสริมและเข้าถึงนิพพานได้เร็วคิดว่าเสมอหรือเปล่าวิิยะบรมีความเพียรคือความขยันหมั่นเพียรทั้งโลกทั้งธรรมกิการงานขังวัดอาคาอันคันกีการงานขังวัดที่เรียกกันว่าคันธาธุระในการทําลายกิเลสที่เรียกว่าวิปปัสนาุระเรามีความท้อถอยไหมถ้ามีความท้อถอยใช้ไม่ได้ ให้เพื่อนต้องไม่ท้อถอยทำไปจนกว่าจะชนะขันตบุบารมีอดทนใจสไว้ต้องต่อสู้กอารมณ์ที่มันฝืนเพราะเราครบกิเลสมานานจิตใจมันก็อยากจะไปยุ่งกับกิเลสก็ต้องฝืนกันถ้าจะบารบมีเลกษาความจริงใจเขไว้ว่าเราบวชเพื่อน,นิพพานเราต้องตั้งใจไว้เพื่อน,นิพพานจริงๆ อริฐานบาร,รมีเราตั้งใจไว้แล้วตั้งใจว่าเปล่งวาจาเปล่งใจไว้ว่าเราจะบทผู้นิพพานเราจะไม่ยอมทอถอยไปสู่อบายภูมิเมตตาบาร,รมีทำหน้าตาล้จิตใจชั่นขื่นตลอดเวลาทําให้คนังหลายเห็นแล้วก็มีความสุขใจมีรบพ้นรด้ยังอุเบกขาความบาร,รมีการไม่ดิ้นรนต่อรมต่างๆที่เข้ามาขวางใจ ไม่หวั่นไหวต่อความแก่ความป่วยไข้ไม่สมบายการพัฒนาจากของรักของจอบใจความตายเข้ามาถึงมีแล้วหรือยังถ้ามีไม่ยังไม่มีค่อยๆทำให้มีวาทีละน้อยละน้อยอารมณ์จิตจะเป็นสุขถ้าบารมีสุดรายการนี้ครบพ้นสมบัติถึงความเป็นพระอริยเจ้าเราเข้าถึงแน่แต่อย่าถึงแล้วไม่ถึงอย่าไปสนใจ สนใจที่พึงว่าเราจะปฏิบัติตามคําแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเมื่อเคืนที่ผ่านมาพูดถึงอารมณ์ขพระโสดาบันกัระสทธาคามีวันนี้ก็มาพูดกันทุกงบานนาคามีจะถึงอร่ออาหันว่าไม่ก็ไม่ทราบค่อยๆทาไปนะครับมันดาเพื่อนทิสโสธมสมณีทั้งหลายและมันดาญายโยมพุทธบริษัท ค่อยๆทำไปอย่าทำให้มันรุนแรงนะักตามกำลังของเรานั่นก็คือว่าสำหรับสั้างยน์สำหรัรรบนาคามีเพิ่มอีกสองคือหนึ่งตัดการมาจันทะสองตัดปฏิฆะคืออารมณ์ไม่ชอบใจไม่พอใจแต่นก็เท่กากับตั้งอารมณ์ สำหรับการมาฉันทะมีสำหรับพระนาคามีพระนาคามีนี่พระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นผู้ทรงอธิจิตสำหรับพระโสดาบ,บันกับพระสีธาคามีท่านบอกว่าเป็นผู้ทรงอธิศินคือมั่นคงในสินที่อยู่ในสภาพของเราคราววัดก็สินห้าเนนสินสิบพระสินสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้ามีความมั่นคงจริงๆจิตต้องการผลิพานทั้งถือว่าเป็นโสดาบันและพระสีธาคามีตามอารมณ์สำหรับพระนาคามีนี่เป็นผู้ทรงอธิจิตมีจิตต้องมีความเข้มแข็งมากอารมณ์จิตเป็นชานเป็นปกตินั่นก็คือหนึ่งจะต้องเจริญอสุภกรรมฐานกับกายยคตาต้อตื่ให้เป็นชาน คำแร่เวนชานี้ผมขอแก้สับคำว่าชานวัดชินให้เรามีความรู้สึกอย่างนั้นจนชินเป็นปกติเลยไม่ห่างไปจากจิตนั่นคือว่าเห็นร่างกายคนก็ดีเห็นร่างกายสัตว์ก็ดีร่างกายตัวเราเองก็ดีร่างกายขวมยคนเองก็ดีเป็นของสุปรกโสศครก ถ้าคมพูดอย่างนี้คนที่หนักใจความรักในระหว่างเพศด้วยคนที่มีราคาจริจัดจะบอกมันจะเป็นไปได้ยังไงก็ต้องคุยกันนิดนึ่งเป็นธรรมะก่อนหลับดีมาดีถึงตอนนี้ก็บางท่านอาจจะหลับไปแลว้วก็ได้ไม่เป็นไรหลับไปในขณะที่ฟังฟังเสียงได้กำไรมากถึงแม้ว่าจะฟังไม่จบ ในจุดจับยังนธรรมพอสมควรถือว่าเป็นฌานในธรรมสวนนั่นที่ได้แล้วที่ฟังแล้วก็เป็นฌานไปยิงก่าจะตื่นในจิตมันจะทรงตัวกิเลสจะคลายไปทีละนิดต่นิด,นด,นดไม่ช้ากําลังจิตของท่านจะผ่องใสาจากกิเลสก,ก็เป็นอนุว่าต้องใช้กายยังคาตามกูติคือพิจนารณาร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาร่างกายของเรานี่แหละมันเป็นศัตรูร้ายเรารู้ว่าร่างกายของเราดีร่างกายคนอื่นดีเพราะความงโง่ทําไมจึงว่างโง่ถ้าพวกท่านงโง่แล้วผมงโง่ไหมผมก็ยอมรับว่าะผมรู้ตัวผมงโง่จึงรู้ว่าท่านงโง่ถ้าผมคิดว่าผมจฉลลาดผมก็ต้องคิดว่าพวกท่านฉลาด แต่ความจริงนี่ผมเป็นหัวหน้าพวกท่านอยู่ที่นี่คำว่าหัวหน้าในที่นี้ไม่มีใครเข้ามาแต่งตั้งไม่มีคณะสงฆ์มาแต่งตั้งไอ้วัดนี้ผมสร้างสร้างจากกำลังเงินของบรรดาญาโยมของรบริษัทให้สร้างผมก็เป็นหัวหน้าโดยไม่ต้องรอการแต่งตั้งและก็ไม่ใช่คำว่าเจ้าอาวาสไม่จำเป็นเราอยู่ด้วยกันชัน้นพี่ชั้นน้องเป็นสุขกว่า ไม่ต้องรอให้ใครเขามายกมาย่องคนที่ยกย่องเราเป็นคนดีแล้วคนไม่ดีเราก็ไม่ทราบถ้าคนไม่ดีนี่เขาย่องให้ปฏิบัติตามเขาผมทําไม่ได้หรอกผมก็เลยอยู่แล้วย่ดเร็วตามคนดีอีกมันก็จะมาเพิ่มความเร็วของผมผมทําไม่ได้แต่ว่าท่านเป็นคนดีท่านมาเสริมความดีให้เราเราเอา อย่าไปโทษคนอื่นว่าเขาเลวซสหมดถ้าเรายังเห็นว่าคนอื่นเลวก็คือเรายังเร็วอยู่ถ้าผมรู้ว่าผมเร็วผมจึงมีความรู้สึกว่าคนอื่นก็ยังเลวเขาเลวเขาดูข้างเขาราว่าพูดถึงเรื่องของเราว่าร่างกายทําไมถึงเห็นมาสกปรกนต่ก่อนนี้ผมเข้าใจว่าร่างกายผมไม่ประเสริฐมาก รักร่างกายเป็นที่สุดก็ยังไม่พอแถมไปรักร่างกายคนอื่นเข้าร่างกายผู้ชายรักน้อยแต่ร่างกายผู้หญิงรักมากหลับฝันตื่นฝันกินข้าวกินปลายด้านหน้าผู้หญิงสมัยโน่นนะก่อนบทความจริงจิตเป็นฌานจริงๆจิตเป็นฌานในราคะจริญก,กรรมฐาน ไอ้ราคาจริตกรรมฐานนี่เป็นฌานแบบนี้มันลงนรกหยุดมันเศร้าหมองไม่มีรมเป็นสุขความรักเกิดขึ้นไม่มีรมเป็นสุขที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปิยโตชาติโสโกปิยโตชาปฏิชาญเติปะรังระยังความเศร้าโศกเสียใจเป็นปัจจัยของความรักความรักมีที่ไหนมีความเสียใจที่นั่น ความรักมีที่ไหนมีภานอันตรายที่นั้นรักไม่สมหวังกําลังใจก็เสียใครก็มาแย่งความรักก็เกิดโกรธตอนนี้ก็ย่องพิฆาตเข่เงฆ่ากันคิดทำร้ายกันแก,แกล้งกันมันก็มีภานอันตรายแต่มาตอนนี้ตอนแก่ใหนร่างกายไม่เป็นเรื่องไม่อยากจะส่องกระจกมันเลวทั้งหมดทั้งร่างกาย ภายนอกเร็วขนาดนี้ร่างกายภายในเต็มไม่้วยภัยไข้เจ็บที่กําลังพูดกับท่านอยู่นี่ผมก็ป่วยป่วยตลอดเวลาป่วยเป็นอาชีพป่วยทุกวันแต่ว่าชาวบ้านอาจจะสังเกตผมยากเวลาผมรับแขกต้องทำหน้าตาแช่มช่ง,งกลับมาปกติผมก็อาเจียนใหม่ ฉะนั้นการเดินทางไกลๆนับแต่ปีพศ2527ต้องทักไปแล้วอาจจะไปบ้างบางคราวนี้เมื่อร่างกายมีกำลังแก็คงจะหวังไม่ได้ยากก็เริ่อความว่าร่างกายทางนอกก็เร็วเข้าไปสังเกตข้างในน้ำลายอมอยู่ตั้งนานแสนนาน ดูไม่ดีก็เกิน้าไปพอเบื่อออกมามือของเราไม่อยากแตะทำลายของเราเองอยื่นใสเห็นว่าเราเห็นว่ามันสกปรกแต่ก็อยู่กับความสกปรกถ้าจะิินก็ต้องไม่รังเกียจร่างกายที่อยู่ขณะที่ในปากนี่เป็นวัดตอนนี้หายใจไม่เคยออกแล้วก็เป็นว่าหลังจากนั้นก็พิจารณาต่อไป ร่างกายภายนอกของเราสะอาดหรืสกปรกที่เราต้องอาบน,าน้ำชำระร่างกายกันตามปกติเพราะร่างกายมันสกปรกขัดสีถวีวันทำไมสะอาดมันก็สะอาดไม่เป็นอาบน้ำบันดาลครั้งมันก็สกปรกยู่นั้นดูเข้าไปข้างในสังนิจอุจาระปัสสาวะที่เรารังเกียดกัน ว่าอย่างน้อยมันอาจจะนำเชื้อโรคมาให้อจาระปัสสาวะทั้งหลายนี่มันมาจากไหน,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 หน,น,มนไม่อยู่ในร่างกายของเราน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่เราลังเกียจมันอยู่ที่ไหนอยู่ในร่างกายของเราร่้ความว่าพิจารณาไปแล้วร่างกายของเราก็เหมือนก็ซากศพดิบที่เคลื่อนไหวก็ยังไม่จงนักมันก็เหมือนไท่ที่ใส่อุจาระ ทั้งเน่าแต่ผิวพธุ์ดีหน่อยก็มันก็ไท่แพร่ผิวพธรไม่ดีก็มันก็พลาดท่พยผาดิบที่ผิวพรร์ร่างกายหยาบไปนิดหนึ่งก็เหมือนก็เพื่อนก็เมนก็ไท่ยที่ทำแล้วก็สอบเข้าสารข้างในเต็มด้วยความสกปรกโสโครกแล้วก็นํามาถึงความทุกข์อุนานานาปนิประการต้องเลี้ยงมันด้วยความทุกข์ ต้องเวลาเขาเรงมรักษาพยาบาลมาด้วยความทุกข์แต่มันก็แก่ทุกวันนั่นในที่สุดมันก็ตายใจคิดอย่างนี้จนทั้งมีความเบื่อนหน่ายในร่างกายหมดกําลังใจที่จะรักร่างกายของเราและก็หมดกําลังใจที่จะรักร่างกายขเขาบุคคลอื่นเห็นร่างกายของเราคนดีร่างกายเขาบุคคลอื่นคน,นดีมีสภาพเหมือนสุนัขเน่า ที่มาแขวงคอเราหรือว่ามีสภาพมันก็งงเน่าที่มาแขวงคอเราร่างเกียจในร่างกายเป็นปกติเห็นเป็นซากศพเห็นเป็นผงไทยอุจาระเป็นปกติจึงต้องมีอารมณ์ชินเป็นปกติไม่มีความรู้สึกพอใจในผีพันเขาบุคคลใดในเสด็จทรงของบุคคลใดเห็นแล้วอะไรร่งเกียจเมื่อนั้น อย่างนี้ตัดการมฉันทะตัวแรกของอนาคามีได้จัดว่าเป็นอนาคามีมักเป็นอนาคามีมักเริ่มสมบูรณ์แบบแล้วก็เข้าไปตัดตัวที่สองคงใช้กำลังจิตเข้มข้นเหมือนกันเข้าไปตัดตัวที่สองคือปฏิฆะอันนี้ต้องใช้พมิหารสีน่นำหน้า หรือ่าไม่ชอบใจในพมรหันสี่ก็ใช้กับสินสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งดีวก็สีซื่นแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวผมจะไม่พูดภาษาบาลีอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นฌานหรือว่าทําพมิหันสี่ให้เป็นฌานฌานคืออารมณ์ชินก็สินเป็นฌานสี่เป็นปกติพมิหันสี่เป็นฌานสี่เป็นปกติ ในที่สุดอารมณ์ที่ไม่ชอบใจและทักระทั่งใจไม่พอใจมันก็ไม่เกิดขึ้นจะเหลือด้วยความเมตตาปราณีมีความยินแย้มแจ่มใสเป็นปกติใครทำอะไรไม่ดีทำผิดให้อภัยเสม,มอถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเว้นไว้แต่เป็นเรื่องของระเบียบวินัยนั่นคือพระพุทธเจ้าทรงตัดไว้เองพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลส แต่มีระเบิดในไว้เป็นเครื่องชี้โทษไม่ใช่ลงโทษไม่ได้ตั้งใจลงโทษเพราะว่าถ้าทําชั่วอย่างนี้มันจะเป็นโทษอย่างนั้นจงอย่าทําถ้าฟื้นทาข้อนหนักหนักองค์ทวยพระพู้มีพระพาเจ้าก็ทรงตัดทรงตัดไปเลยตัดถือว่าเธอไม่ใช่สาวกของตถาคตเกืค่ความเธอไม่ใช่โลสิตของตถาคตนั่นเอง ถ้าเขาผิดระเบียบวินัยระหวังดีต้องลงโทษต้องตักเตือนตามโทษแต่ว่าเรื่องส่วนตัวเราให้อภัยได้ยังท่านกำลังใจไม่มีความรู้สึกในความโกรธรือความไม่พอใจอย่างนี้ถือว่าเป็นกำลังใจของพระอนาคามีเต็มขั้นแต่เวลาจะเป็นพระอนาคามีจริงและไม่จริงก็อย่าพ่งนึก คิดว่าเราจะทรงกําลังตามท่านเราจะเป็นอนาคามีหรือไม่นั้นไม่มีความสําคัญทรงกําลังใจให้อย่างนี้ได้ก็แล้วกันอารบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้เวลาก็มาจอดแทบอาณาคามียณาคามีผลฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่กําลังรับฟังและเพื่อนบิณฑษทุกมณเน พยายามรักษากำลังใจตามนี้วันนิดวันหน่อยทําไม่บ่อยทรงอารมณ์ชิงจะเกิดขึ้นควรรู้สึกความพอใจในระหว่างเพศด้วยความไม่ชอบใจจะหมดไปจากกำลังใจเวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์คุณผลจงมีแด่บรรดาทถ้าพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี